สวัสดีครับด้าจากช่องเย็บเก่ง Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนก็ลากด้านะครับไปงานนิทรรศการนะครับสานศิลป์ craft fair 2022 นะครับจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ วันนี้ด้าก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับ งานนี้เอางานหัตถกรรมที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสานงานทอ งานปักงานต่างๆนะครับ ที่เป็นงานของฝีมือของชาวบ้านเรานะครับ มาจัดโชว์เพื่อแสดงขายสินค้านะในฮอลล์นี้นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีงานศิลปะหัตถกรรมต่างๆนะครับ เต็มงานเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้แล้วก็สะดุดตากับผ้าผืนนี้มากนะครับ เป็นผ้าฝ้ายสีเทานะครับ ซึ่งทอสวยมากนะครับ สีธรรมชาตินะครับ จากร้านนะครับฝ้ายร่มเกล้านะครับ จากจังหวัดสกลนครนะครับ บรรยากาศร้านก็จะเต็มไปด้วยผ้าฝ้ายที่ดัดแปลงมาเป็นเสื้อผ้าแล้ว แล้วก็ขายผ้าด้วยนะครับ ซึ่งเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวใส่ง่ายนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขายผ้าบาเต็กพิมพ์ลายนะครับ ก็จะมีทั้งผ้าบาเต็กจริง แล้วก็เป็นผ้าบาเต็กพิมพ์ลายนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากชาวบ้านที่ตั้งกลุ่มเป็นโอท็อปนะครับที่อยู่ในศูนย์ศิลปาชีพนะครับ ดอกไม้ก็จะมีหลากหลายดอกนะครับ ให้เราเลือกดูราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นผ้าไหมที่ศูนย์ศิลปาชีพนะครับ ได้ไปรวบรวมมาของชาวบ้านนะครับ มารวบรวมไว้ที่นี่นะครับ
อันนี้เหมือนลายทางอีสานเลยเนาะรู้สึก
อืม น่าจะเป็นอีสาน
ฉันคุ้นๆลายเลยอะ
น่าจะอีสาน
อืมอันนี้ลายสวยนะ
ใช่
อืม
นี่ก็หนัก
อุ้ยอันนี้สวย
ลายละ500นี่เหรอ
ฉันชอบอันนี้ มันขึ้นกล้องจังเลยวะ ในกล้องสวยมากอะ
700มักมัก
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
อืม แต่อันนี้สวยกว่าดูทันสมัย
อืม
ดูแฟชั่น
ใช่
สำหรับราคาผ้านะครับก็จะอยู่ที่ 400 บาทขึ้นไปต่อเมตรนะครับ ก็มีหลากหลายราคาให้เลือกนะครับ แต่ถ้าพูดถึงแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ เพราะว่าผ้าถุงก็ใช้ประมาณ 2 เมตรนะครับ
อันนี้จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับ ชอบอันนี้อะสวยลายสวย อันนี้ใช้เวลา 7-8 เดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
ทำทุกวันหรือว่าแบบทำเป็น
ทำทุกวันค่ะ
ทำทุกวันอื้อหือ ละเอียดมากละเอียดยิบเลย
<chuckles>
อันนี้เน้นใส่กรอบเนาะงานแบบเนี้ย
ค่ะ ใส่กรอบอะค่ะใส่กรอบติดผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
กระเป๋าพวกนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่ทางร้านนะครับ ได้เอากระเป๋าที่มีอยู่ในท้องตลาดที่เป็นกระเป๋าของชาวบ้านนะครับ มาต่อยอดกับงานศิลปะนะครับ ซึ่งฝีมือในการปักนะครับ ถือว่าละเอียดมากนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะครับ เป็นงานที่มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระเป๋าจากถุงกระสอบข้าวนะครับ ซึ่งเป็นถุงกระสอบข้าวรีไซเคิลนะครับ มีความเก๋ชิคถือง่ายครับ